เมย์เอ้ยลุกได้แล้วลูก เมย์ทำไมแต่เล่นคอมมาลูก
โหแม่แม่กำลังเล่นกับเพื่อนอยู่แม่มายุ่งอะไรเนี่ย
เมย์เอ้ยลุกได้แล้วลูก
ฮัลโหล ว่าไง
ทำอะไรอยู่ ว่างคุยหรือเปล่า
ว่างจ้ะ ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอ่ะ อยู่เฉยๆกินแล้วจ้ะ
กินข้าวยังอ่ะ
เมย์ทำไมจะคุยโทรศัพท์มาลูก
โหแม่ เสียงดังอ่ะเดี๋ยวเสียงแม่เข้าโทรศัพท์เมย์อ่ะ
โอเค จ้าจ้า
เมย์เอ้ยลุกได้แล้วลูก เมย์เอาผ้าไปตากให้แม่หน่อยสิลูกดูแต่ทีวีนะเรา
โหแม่ แม่ก็ไปตากเองดิแม่อยากดูหนังอ่ะ
เมย์
แม่พอไม่ว่างแม่ก็ใช้ใช้ใช้แม่อยากอยู่แบบว่างๆอ่ะไม่ขี้เกียจ
หัดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์บ้างนะเมย์ แม่เห็นลูกดูแต่ทีวี
แม่ใช้กับเพื่อนแม่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนแม่ก็ว่า พอแม่จะดูทีวีแม่ก็บ่น
แม่ไม่ได้ว่าไม่ได้บ่นแม่แค่อยากให้เมย์ลองแบ่งเวลาดูบ้างก็เท่านั้นเอง เมย์เข้าใจที่แม่พูดไหมลูก เมย์เอ้ยลุกได้แล้วลูก
อืม
เป็นไรของเราเนี่ย ตอนแม่ตอนเนี้ยตัวเหม็นแย่เลยตัวแม่มีแต่ฝุ่นทั้งนั้น
งั้นเดี๋ยวเมย์ไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะมาช่วยแม่
จ้ะ
มาจ้ะเดี๋ยวเมย์ช่วย
อ๋อวันนี้ลูกแม่แต่งตัวสวยจะไปเที่ยวไหนอะจ๊ะ
อ๋อเมย์ว่าจะไปติวหนังสือกับเพื่อนนะจ๊ะกลัวเปิดเทอมไปแล้วจะลืมวิชาหมด
ดีแล้วลูกเวลาว่างตั้งเยอะตั้งแยะ ดีกว่าเอาเวลาไปเที่ยวไปเล่นนะ
อ๋อจ้ะแม่ อืม ตอนเย็นเมย์ขากลับอ่ะก็ผ่านตลาด แม่จะเอาอะไรไหมจ๊ะ
ผักแม่ยังมีอยู่อะลูก อืมอ๋อซื้อหมูมาดีกว่า
ไหนๆก็ผ่านตลาดแล้วจะได้ไม่เสียเวลา
ไหนๆก็ผ่านตลาดแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา วันนี้แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ลูกสาวแม่ทำงานบ้านแทนแล้ว
ก็เมื่อวานเมย์ตื่นสายนี่คะ เสียดายเวลาแม่ ไปติวหนังสือได้แค่แป๊บเดียวเอง
ทีเนี้ยเสียดายเวลาขึ้นมาเลยนะ
ก็เวลามันไม่สามารถย้อนกลับมาได้นี่คะ เมย์ก็เลยอยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เยอะๆไปเลย
อย่างแรกเลยนะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า แล้วก็ไปล้างจาน นี่เท่ากับเมย์ออกกำลังกายเลยนะลูก
ค่ะแม่